อ่ะเจอเจออาห้าสิบช่วยหนูด้วยหนูช่วยดูด้วย
ไหนไหน
สะพานสะพานอันนี้สะพานเออ
รามแปด
สะพานแปดพระรามแปด
ก็ใช่ใช่ใช่นะก็ใช่
เฮ้ยเจอวิชั่นเจอวิชั่นมาจอดด้วยมาจอดด้วยโอ้ยเจอตอเจอตอเจอตอ
เดี๋ยวแจ็คก็บอกเอาต่อปะจบแล้วต่อปะ
เฮ้ยเจอเจอบีเอ็มเจอบีเอ็มกูแต่งล้อ
มีคนบอกไอ้นั่น
ฮัลโหลคุณแต่งล้อเออตอนนี้อยู่
ล้อแต่หนึ่งล้อ
อยู่
ไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
สกอร์
โหลคุณได้รู้หลุดรถหลุดมันอยู่ในคุกคุณได้รู้หลุดมันอยู่ในคุก
สวย
เดินออกมาเลย
รีรีตอนสนุกไหมอยู่ไหนในคุกอ่ะ
โดนได้วิชาโดนมาเนี่ยมันโดนสล้อจับอยู่เนี่ยคนควายเลยเฮีย
ไปน้องอยู่ในนั้นอึดอัดไปน้อง
ไม่ถามว่าอยู่ในคุกอ่ะ
อึดอัดแย่เลยอยากออกแย่แล้ว
มาก็โดนกูตีหัวอีกแล้ว
เออเลยว่าทำไงกูก็ไม่เออเลยว่ะ
ไม่ทำไงก็ไม่เออมันนี่มาแลกกับกูนี่ทำไงก็เออเว้ยไอ้เหี้ย
ผมโดนสี่รอบยังไม่เออเหมือนกัน
หกรอบแล้วเนี่ย
ไปไอ้เหี้ย
ใครใครมีศพมันอีกปะกูจะล่างอีกอ่ะเด็กน้อยได้เหรียญกับเด็กบอสอยู่จะเออแล้วเด็กบอสอ่ะ น้อยก็ได้ได้มามาหน่อย เอาใหม่เว้ยเฮีย
หนูที่พวกนี้กูมีเรียนอะไรบ้างวะ
ไอ้เขือคือ
ใช่ใช่คนเราอยู่ในวอลเยอะมากตอนกูบอกให้ลงไฟอ่ะ
นี่ป่ะที่วัดป่ะเพราะว่าที่วัดมันอาจจะเติมกันไม่ไหวไงแต่ที่นี่มันคุยวอลกันทุกคนอ่ะฝั่งมันก็เลยเติมกันไวไงวนไง
อ่ะเจอเจออาห้าสิบช่วยหนูด้วยหนูช่วยดูด้วย
ไหนไหน
สะพานสะพานอันนี้สะพานเออ
รามแปด
สะพานแปดพระรามแปดตามกูไม่ทันรถมันโคตรกึ่มอ่ะอาห้าสิบอ่ะ
โบโดกิมโบโดกิม
โปโต
ก็ดีแต่จะบอกว่าคนขับโง่ก่อนดีกว่า
โอ้โหหลุยก็
ก็ดีอ่ะ
หลุยก็เนี่ยมันตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราก็รอดเยอะอยู่นี่หว่าไอ้เหี้ย
เยอะเยอะ
อีกไฟยังได้นะเนี่ยอีกไฟไหม
ไฟไฟได้ไฟได้ต้องรอตู้ก่อนต้องรอ
เพราะว่า
แนว
พี่ตู้บอกว่าเล่นเล่นไปเลยเพราะว่ารอบเนี้ยเขาไม่ได้แบบมาเพื่อชนะอยู่แล้วรอบเนี้ย
ดูเพื่อมาเพื่อดูใช่ไหม
เขาบอกเรา
เอาไปไล่
เยอะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
รอเลยนะครับน้องชายมาตามไม่ทันครับ
เขาว่าไงนะเขือ
ว่ารอบเนี้ยแบบมันแบบเล่นให้สุดไปเลยวันเนี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยแก้กันใหม่แบบมันยังไม่ได้ซ้อมมันแบบหน้าที่อะไรมันยังไม่เข้าที่อ่ะมัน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 ฉุกละหุกเกินไปอ่ะเอาง่าย
พี่ตู้เขาอยู่ยาวปะ
ๆเขาแค้นจัดอ่ะพี่พี่ใบอ่ะที่เข้ามาใหม่อ่ะแค้นจัดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้แดมอนเบลเขาบอกอย่าให้หลุดมาวัดวันไหนนะเขาเอาสุดอ่ะ
บอกเลยน้องชายเมื่อกี้แจ็คกี้กลับมาช่วยเองละแต่แต่ว่ามันขับโง่ไปไหนวะเองควรขับ อาร์ ห้าสิบ นะ
อาร์ ห้าสิบ มามาอย่างโง่เบรกบูทไม่เป็นไอ้เหี้ยใครวะขับ
โอ้
ไม่มันแจ็คมันไม่ได้ขับ อาร์ ห้าสิบ นะคนอื่นขับหรือเปล่า เพราะว่ามัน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 ชอบเทรดรถให้กันนะเข้าใจปะ
ไม่แต่
แจ็คขับนะ
ตอนที่เราแต่ตอนที่เราล่ามันก็ อาร์ ห้าสิบ นี่เห็นพี่ต๊อดที่ล่ามันลงมาจากรถอ่ะ
ก็ใช่ใช่ใช่นะก็ใช่
เฮ้ยเจอวิชั่นเจอวิชั่นมาจอดด้วยมาจอดด้วยโอ้ยเจอตอเจอตอเจอตอแถวแถวธนาคารใหญ่แถวแถวธนาคารใหญ่
ธนาคารใหญ่ธนาคาร
เจอเจอเจอจอเจอตอเจอตอไอ้ไอ้ไอ้นี้ไอ้ตัวนี้แบบจอดจอดรอเลย
รีวายรีวายรีวาย
เฮ้ย
ชื่อนี้มีสยองอ่ะหัวแก๊งเก่าอ่ะไอ้ต้องถามไอ้หมึกอ่ะไอ้หมึกพูดชื่อพูดชื่อไอ้ไอ้นี่อ่ะชื่อรีวายปุ๊บไอ้หมึกหันซ้ายหันขวาเลยเบิร์ดลงใส่เบิร์กอะไรวะมีของใช่ไหมหมึกตัวเนี้ยพยักหน้าครับครับ
โอ้ยยังไงว่าพยักหน้า
อะไรนะ
ถึงไหนแล้วพี่มันเป็นไงบ้าง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเสียงที่เอ๋อแล้วว่ะ
เดี๋ยวแจ็คก็บอกเอาต่อปะจบแล้วต่อปะ
เฮ้ยเจอเจอบีเอ็มเจอบีเอ็มกูแต่งล้อ
มีคนบอกไอ้นั่น
ฮัลโหลคุณแต่งล้อเออตอนนี้อยู่
แต่หนึ่งล้อแต่หนึ่งล้อ
อยู่แถวบ้านบ้านกูรอดน่าจะรอด
มึงให้คนคนนั่งข้างๆบอกก่อน
เอาดิพี่ต๊อดบอก
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังจากบ้านคนรวย
เจอใครเพื่อนมาดิ ที ที บี ที ที บี ร้านบนร้านบนร้านบน
ทำได้ทำได้ทำได้
บนร้านสิบด้วยมันไล่กูอยู่อ๋อดูดาวสภาสภาสภา
ไม่ได้พี่ต้องกด X กูได้ยินผมได้ยินเสียงมัน
ทำไมมึงไม่ซ่อม
ไม่พี่ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้พี่มันมาแล้วพี่ต๊อดเชื่อผม
เกมเยอะนะของมันอ่ะ
ออกขึ้นเขาเลย
แพ้วิชั่นดับแพ้
ข้างหลังอ่ะไปเลยไปเลย
โดนจับเยอะจังเฮ้ยเอาไง
เราลองลองดูในคุกไหม
ซ่อมดิ
ไม่ถ้ามันเกมนี้เราไปไหมล่ะเราเราเรา
เราไปเล่นได้นะเว้ย
ได้ได้ได้นะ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 
ต่อตีต่อตี
เยอะเยอะนะเยอะนะได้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 
ให้ไวงั้นก็ต้องให้ไว
ไวเลยไวเลย
มันมัน
ซ้อมดิแบ็คซ้อม
ไม่ได้พี่มันอยู่ข้างหลังเราพี่พี่ต๊อด
ทำอะไรเร็ว
มากนะมันลอยมากนะ
มันอยู่ข้างหลังเราพี่ไม่เห็นหรอนั่นน่ะ
โทษทีโทษที
สี่ใช่ไหม
เล่นบนเขาเล่นบนเขาอย่าเล่นตรงนี้เล่นบนเขาไป
ตรงไอ้นั่นก่อนข้อหมูจกปูนจกปูนล้อหมู
กูมีเอดีหน่อยมากเลยนะสองอัน
เออมึงมาก่อน
ชิวชิวชิวแลนเพื่อนชิวชิว
เดี๋ยวดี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 
ขับดีๆขับดีๆขับกระโดดซ้ายโดดขวาพอ
มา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 เร็วๆข้อหมู
สวยน้องสวยมาก
ต้องรีบไปอ่ะต้องรีบนะ
หมดยังถึงกันหมดยัง
ไปรีบหน่อยรีบหน่อย
ไป
กันขาวไผ่อยู่บนเขาข้อมูลเนี่ย
กูถึงแล้วนะกูถึงแล้วนะกูถึงแล้ว
นั้นนั้นมารวมกันเขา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 ตรงคุกนะเขาบนคุกอะ
นายให้รีบทำนะเขื่อ
ตรงตรง
รีบทำรีบทำพวกกูดูให้อยู่พวกกูดูให้อยู่ลงลงพาเพลินเลย
อยู่เยอะไหม
มันช่วยแล้ว
เฮ้ยเขาสามเขาสี่เขาสี่มันโดดมันโดดกันเยอะมันโดดกันเยอะมันโดดกันเยอะน่าจะเข้าที่เขานะ
ไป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 ตรงนี้ตำรวจ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
มามาไป
ไอ้เก็ตอยู่กับกูนะไอ้เก็ตอะไรกูอยู่โง่อยู่
เร็ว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 มามา เร็ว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 
มันจะโดดมันโดดจะโดด
เร็ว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 
รอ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 
เร็ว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 
ซ่อมได้นะแบ็ค
กลัวมันจะล้อหล่อดิพี่
ไม่ไม่ซ่อมได้ฟัง
ลงเลยลงเลยลงเลยเล่นได้เล่นได้เกี่ยวลงเลยดิหลุยหลุยเอาเอาลงเอามาลงดิ
ยังไม่โดน
อันนี้พี่ขอที่ที่ชัวร์ๆพี่ต๊อด
เลยเลยเลยเอามาลงเอามาลงให้เพื่อนหน่อยเอามาลงให้เพื่อนหน่อย
แล้ว
เอามาลงเอามาลงเอามาเอามาลงเลยดิเออโดดเยอะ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 
ลงเลยลงเล่นเลยลงเล่นเลยมึงลงเล่นเลย
เฮียฟังเสียงแป๊บแคะขี้หูก่อนแป๊บนึง
ทิ้งเอาศพไปทิ้ง
ขอให้ไหวนะหลุย
คุกเร็ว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 
เร็วเร็ว
เอาตีดู
เร็วเร็วด่วนด่วนเร็ว
พี่ต๊อดอุ้มไหมผมไปช่วยเพื่อนเอง
ได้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 มามามาปล่อยปล่อยปล่อยพี่
ช้าไม่ได้นะช้าไม่ได้นะเราจะเร็วเร็วเร็ว
ขอให้ผมเชื่อผมเชื่อพี่นะ ไปครับพี่ พี่พี่ผมกำลังไปเติมผมกำลังไปเติม
พี่ฮานชุบตายฟรีเลย
ไหวปะไอ้หลุยไหวไหม
จะคืนแต่ไม่คืนไอ้เหี้ยโดนเราออกแล้วป่วย
โอ้แพ้เหรอ
ชุบเหี้ยอะไรวะเอาหัวออกอย่างนั้น แอกบอ
โดนไอ้เหี้ย
โอ้โห
ทำไมอ่ะโดนได้ไงวะ
แม่เหมือนจะกลืนอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องไปเติมใช่ปะไม่ต้องไปเติมเลยใช่ปะ
ยังอยู่เยอะอยู่นะเว้ยที่จริงมันมา
เติมอยู่ประมาณ
เยอะนะ
คนอ่ะเจ็ดแปดคนอ่ะ
ไหวไหมไหวไหมเอาดี
รถหมออยู่โพเมืองรถหมออยู่โพเมือง
ไหวไหมเขาถามว่าไหวไหมในวอ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วถ้าในบอลแล้วไม่ไม่มาให้หมดวะ
อะ
ๆไม่ไม่กูอยู่
ไหว
พี่เอาศพออกพี่เอาศพมาตอนนี้พี่โดนอยู่
ผมผมก็
อยู่ตรงคอต้องคอสช่วยหน่อยได้ไหมมีศพหนึ่งมีศพหนึ่ง
ว่าแต่พอ
ตีไล่อยู่มาได้ปะ
สีไล่อยู่โดนโดนพี่ท่านบกสีไล่อยู่รถจะพัง
เอาได้นะกูว่าถ้ากลับไปเติมอ่ะหมดเนี้ย
ไอ้ไม่มาตรงคอต้องคอสหน่อย
ออกกันเลย
ไม่ได้ไหมผมอยู่ไกลผมอยู่ไกลว่าเล่
เพื่อนไม่งั้นมึงปล่อยเพื่อนตายนะห่วงแต่ไม่ได้บางทีมันมีไฟอยู่เปล่า
น่าจะโดนประมาณสองสามคนเมื่อกี้
มึงอยู่ในวอลเยอะเกินมึงมาได้แล้วเพื่อน
กระดาษทะเลไอ้ในเบล
ผมโดนบีมกับ อันนี้แล้วปืนสี่สองกระบอกเลย
แล้วจบแล้ว
แพ้เหรอ
โดนอยู่ไหนโดนอยู่ไหน
อยู่
ช่วยเพื่อนหน่อยดิ
สนามบินทะเลทรายสนามบินทะเลทรายสนามบินทะเลทราย
งั้นหน้าคุกอ่ะหน้าคุกอ่ะ
ไม่ไม่หนีหนีมันอยู่มันมีสองคันมันมีสองคัน
รู้แล้วรู้แล้วหมายถึงหน้าคุกอ่ะเป็นยังไง
อ่าอยู่ตรงสะพานคุกไอ้ปั๊มปั๊มตรงคุกอ่ะ
เล่นรีพอร์ต
ธนาคารธนาคารทะเลทรายพี่โดนไล่อยู่โดนไล่
เห็นเห็นเห็นเดี๋ยวปั๊ม
ได้ได้ได้มาส่งตรงมีใครเอามา
เอา เอามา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 
จะหลุดนะผมจะหลุดนะผมจะหลุดนะ
รถพังกันนะรถพังกันนะ
เฮ้ยพวกมันไม่ไม่ไม่มีใครอยู่เลยนะเสาสี่ต้องออกมา
บีเอ็มบีเอ็มยูบีเอ็มยู
ถอยพี่ต๊อดถอยเลย
มากูกลับมากูกลับมาได้
ให้เอาไปให้อยู่ไหน
สี่คนนั้นในรถอ่ะ
พี่ต๊อดลากกลับไหมพี่จะเอ๋อแล้วพี่ลากกลับไหมพี่ต๊อดออกเลยพี่ออกเลยออกได้ออกเลยพี่
ไอ้เขือร่วงเหรออะไรค้างเข้าเมืองเข้าเมืองไอ้ไอ้ไอ้เขือล่าสุดอ่ะ
ออกเลยพี่ต๊อดจะเอ๋อแล้วพี่
ตกเหรอ
อีกหนึ่งนาทีเอ๋อนะพี่ต๊อดใครใครได้ศพอีกป่ะมีใครได้ศพอีกไหม
ไอ้มาเล่นอ่ะ
พี่ได้ปืนพี่ได้ปืนมา
เออเอามาที่เอามาที่เอามาที่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
พี่เจอไหนพี่เจอแลนเจอแลนเราเจอแลนเรา
พี่ต๊อดไปแล้วเลยพี่
ไล่กูป้าที่ที่มาไล่กับตำรวจอีโว
เพื่อนส่งลงมา
น่าจะมัน
หนึ่งนาทีไม่ใช่หรอ
หนึ่งนาทีเอ๋อแล้วพี่ไปไปแล้วเลยก็ได้พี่ขับไปแล้วน่าจะเอ๋อพอดีเร็วๆรีบรีบห่อนะไอสัตว์ต้องต้องห่อก่อนนะเออแล้วเออแล้วไอบอสเออแล้ว
มายัง
ไอ้บอสเอ๋อนะ
เรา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 พี่ต๊อด
แต่เรากำลังไป
น้ำมันในเมืองแต่กันเนาะ
ขาเพื่อนคิดถึงเหมือนกันเพื่อน
ไอ้หมึกหายยาวเลยว่ะ
คุยอะไรสัตว์พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย